กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะ ต้องขออภัย อันดับแรกเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าวันนี้มีคิวเคลือบแก้วหนึ่งท่าน จะบอกว่าผมไลฟ์สดไม่ทันตอนรับรถตอนก่อนทำงานนะฮะ มาถึงตอนเย็นนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเข้าห้องอบนะครับ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เพราะนั้นผมขอตรวจงานเล็กน้อยนะครับ ต้องขอบคุณนะฮะทีมงานนะครับที่มีประสิทธิภาพเยี่ยงนี้นะครับ คือคันนี้นะครับมาในช่วงตอนเที่ยงๆแล้วรถเสร็จช่วงสี่โมงนะครับ แล้วเคลือบเสร็จภายในก่อนร้านปิดและเข้าห้องอบ ปลอดภัยในช่วงก่อนที่ฝนจะตกและจะเย็น เท่ากับคันนี้นะครับทำตามเวลาเป๊ะเลยก็คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ส่งรถกันในช่วงช่วงเย็นๆบ่ายๆเลย กับคันนี้นะครับเคลือบแก้วใน step Mega Ceramic Pro ภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารและล้อแม็กนะฮะรวมถึงล้อแม็กเนี่ยลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาที่เห็นอยู่ในไซส์ยี่สิบนะสวยมากลงตัวสุดๆนะครับคันนี้ดีมากเลยก่อนที่ทางลูกค้าจะไปใส่เบรกนะฮะเราสามารถล้วงได้เต็มที่นะครับเคลือบยันด้านในนะฮะแทบจะแทบจะถอดล้อแม็กมาเคลือบเลยทีเดียว ก็เป็นอะไรที่ดีพอสมควรเลยนะครับทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะฮะอย่างคันนี้นะครับเราสามารถล้วงเคลือบล้อได้เยอะขนาดนี้ ก็เพราะว่าทางทางลูกค้ารู้จังหวะรู้เวลาในการเคลือบพอดีพอเหมาะพอเจาะนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับที่ให้ความ กรุณานะครับให้โอกาสเรานะครับ RPM Auto Detailing เป็นผู้เคลือบแก้วรถคันงามคันโปรดคันนี้นะครับสำหรับรถ Accord นะครับ จี สิบ นะครับก็คือตัว Generation ที่ สิบ ของ Accord Honda Accord ตัวนี้นี่เองทั้งตัวนี้เป็นตัวที่มีความนิยมอย่างสูงอีกหนึ่งคันนะฮะดูจากข้างหลังนะฮะก็เหมือน Audi นะครับดูจากข้างหน้านะครับก็เหมือน Mercedes-Benz นะฮะรถคันนี้นี่เป็นรถ Honda Accord จริง ๆ หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ โครงสร้างความโฉบเฉี่ยวของเขานะจะบอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้มีความใหญ่ กว่าเดิมเยอะมากนะครับพื้นที่ห้องโดยสาร ที่ค่อนข้างกว้างคนขับที่ค่อนข้างสบายนะครับแล้วก็ห้องเครื่องหรือเครื่องยนต์ตัวนี้ซึ่งได้ชื่ออยู่แล้วของ Honda นะครับแต่ความสะดวกสบายความหรูหรานะครับยิ่งใส่ล้อแม็กนะครับมีของแต่งมารอบคันแล้วยิ่งสวยงามมากขึ้นโอเคแล้วเราจะเอารถคันนี้เข้าห้อง อบอินฟราเรดกันครับผมขออนุญาตขับเข้าไปนะครับผมตอนนี้นะฮะ อัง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 ช่วยปิดสปอตไลท์ข้างบนให้หน่อยมันกระพริบเนี่ยน้องรู้ดิ มันกระพริบ สปอตไลท์นะสปอตไลท์ แต่ไฟไม่ต้องปิดนะครับ อ่า นี่เรามาดูเรามาดูนะฮะ ขนาดแสงละเรือละเรือนะครับอย่างนี้นะฮะก็สวยได้ขนาดนี้นะครับ นี่ครับในตอนโพเพนะครับข้อดีของรถสีขาวเนี่ยเราก็จะเห็นถึงความเงานะครับที่สามารถสัมผัสได้สำหรับโปรแกรมนี้นะครับยังเงาไม่สุดนะเพราะว่า Mega Ceramic Pro นะครับ จะมีความเงาสำหรับสีขาวชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเบอร์ที่สองตัวนี้นะครับเป็นตัวเบอร์แรกนะครับ เอ็น วัน ทำให้สีเนี่ยมีความ หนาขึ้นแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเนี่ยไฟหน้าของ Accord ปีนี้นะครับไม่ธรรมดานะ ดูดีๆเหมือนอะไรไหม เอ็น เอส เอ็กซ์ นั่นใช่ครับถูกต้องครับมีคนตอบผมได้ยินนะฮะว่าตอบว่า เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับคล้ายคล้ายคลึงมากนะฮะ สวยจริงๆนะครับสำหรับรถ Honda Accord ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น จี สิบ นะครับ จี สิบ ก็คือ Generation ที่สิบ ของ Honda Accord แล้วนะครับก็เป็นรถที่มีสาย ตระกูลที่ค่อนข้างยาวมากนะครับกับตั้งแต่รุ่นแรกมาจนถึงณวันนี้นะครับสิบ Generation แล้วนะฮะก็เป็นรถถือว่าเป็นรถ Generation หรือว่าเป็นรถโมเดลที่ได้รับความนิยมอย่างสูง มากๆเลยนะครับกับเทียบกับรถรุ่นอื่นๆนะสำหรับใครที่มองหาแล้วก็อยากจะ มีไว้ในครอบครองนะครับ ซื้อที่ศูนย์นะครับไม่ได้ซื้อที่ผมนะครับก็ดูที่ศูนย์ได้เลยว่าที่ไหนมีโปรโมชั่นดีๆนะฮะดอกเบี้ยต่ำๆนะครับก็มาฝากร้านที่เราก็ได้นะครับใครที่เป็นเซลล์อยู่นะฮะก็แนะนำนะครับฝากร้านนี้ได้นะครับช่วยชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้อยู่ในจังหวะในการเคลือบโออินฟราเรดแล้วนะฮะอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเราจะเปิด แท่ง รังสีอินฟราเรดนี้กันนะครับกับขั้นตอนที่สำคัญหนึ่งขั้นตอนของทางร้านเรานะฮะก็คือการอบอินฟราเรดอย่างนี้นะครับ มีความสำคัญอย่างยิ่งนะฮะทำให้น้ำยาเคลือบแก้วนะครับมีความ แข็งนะครับ มากขึ้นแล้วก็ไวมากขึ้นอย่างช่วงที่ อาอากาศเป็นอย่างนี้นะครับมีความชื้นสูงในช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะฮะก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะฮะเพราะว่า ตัวร้านเราเนี่ยมีระบบอย่างนี้เอาไว้ทำให้ น้ำยาเคลือบแก้ว แข็งตัวมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งสามารถส่งรถได้ทันเวลาและประสิทธิภาพได้เต็มที่เหมือนเคยครับไม่ว่าจะฤดูกาลไหนก็ตามนะครับเราทำได้ทุกฤดูกาลจริงๆนะครับต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านลูกค้านะครับที่ไว้วางใจกันมาในณที่นี้นะฮะนี่เราปรับให้มันเข้ากับตัว นี่นะครับนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวตอนนี้อยู่ในขั้นตอนอบอินฟราเรดนะครับห้องก็จะแดงๆอยู่อย่างนี้นะฮะไม่ต้องตกใจนะฮะก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญ อีกหนึ่งขั้นตอนแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับเพราะว่าตัวอินฟราเรดเนี่ยเราอบด้วยเวลาที่เหมาะสมนะครับครั้งหนึ่งอยู่ที่ประมาณยี่สิบนาทีผมจะอบประมาณ สองครั้งนะฮะกับการอบ ต่อหนึ่งเบอร์นะก็ทำให้น้ำยาเนี่ยเซ็ตตัวได้ไวขึ้นหลายๆท่านจะถามว่าแล้วสามารถรับรถได้ไหมพรุ่งนี้ถ้าฝนมันตกที่จริงอ่ะรับรถได้นะแต่ว่ามันทำร้ายจิตใจกันเกินไปนะฮะ <laughs> เพิ่งรถเสร็จเลยเงาๆเลยรถเปียกเละเทะเลยนะฮะก็แต่แต่แต่เราก็ยังมีระยะประกันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับหลายๆท่านก็ไม่ต้องกังวลไปก็เอารถเข้ามาทำให้ให้เราได้ให้เราได้ดูแลกันก่อนก็ได้เจ็ดวันนะครับเชื่อเรียกว่าเจ็ดวันในในระยะเซตตัวนะครับก็เอาเข้ามาให้เราได้ดูแลกัน นะครับไม่ต้องกลัวครับว่าเราจะหายไปไหนเราอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะครับเคลือบแก้วที่ไหนก็ได้ครับแต่อยากเคลือบแก้วดีมีคุณภาพนะครับและดูแลกันไปตลอดนะครับเลือกมิกกี้ RPM Auto Detailing แล้วก็ RPM Auto Detailing จะอยู่กับ คนไทยไปตลอดครับวันนี้ลาก่อนครับ สวัสดี